ใครก็ตามที่สามารถส่งหลักฐานมาให้ผมดูได้ว่ามีพนักงานคนไหนบ้าง ที่ทวงความเจริญของออฟฟิศเนี่ย ส่งรูปหรือคลิปมาให้ผมดู แล้วพนักงานคนนั้นจะได้รับโบนัสเพิ่มขึ้น โดยถูกหักออกจากเงินเดือนของผู้ที่ถูกถ่าย
ก็คือจะให้พวกเราทะเลาะกันเองงั้นเหรอคะ
ไม่พูดอย่างนั้นตัวเล็ก จริง ๆ แล้วเราเรียกว่าเป็นการที่ทำให้เพื่อนร่วมงานของเราเนี่ยได้เห็นจุดบกพร่องของตัวเองต่างหาก
คุณคิดว่าวิธีแบบนี้จะใช้กับพวกเราได้เหรอใช่ไหมทุกคน
นี่ค่ะ คนพูดแทรกระหว่างประชุมบ่อนทำลายบริษัทเป็นอย่างมาก
เก่งมากมาน้อย
ผู้ชายมีใจ
นี่หรือ นี่หรือคือความผูกพันบริษัทเราอ่ะนี่หรือคือการทำเพื่อบริษัทนี่มันคือสิ่งที่เราทำให้กับตัวเราเองทั้งนั้นเลยเฮ้ยจริงไหมครับบอส เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ใจกูลงอยู่ตุ่มบอสแม่งก็เอาด้วย
เอาเอานิดนึง
คุณวิชัยครับ
ครับ
คุณไม่ได้โบนัสกับเขานะครับ
ไม่ได้เหรอ
ครับ
สวัสดิการกลับมาละพวกเราไม่ต้องร่วมมือกันแล้วเนาะจริงๆแล้วแค่ถ่ายคลิปสามคนนี้ก็น่าจะได้หลายอยู่เผลอๆได้เยอะกว่าเงินเดือนอีก
ไม่ต้องทำงานแล้วเว้ย
ได้ยินชัดเจนแล้วนะคะว่าไอ้ส้มซาเนี่ยมันจะไม่ทำงานมัวแต่หาบทไอ้ตัวเองนี่ค่ะหลักฐานพร้อมเลยค่ะ
เก่งมาก
พี่ เอามาลบก่อน
โอ้ยไม่ต้องลบแล้วเห็นคาตาอยู่แบบเนี้ย
เกตนิวเยียขนมไหม คุณเลิศค่ะมีคนอู้งานค่ะ
ที่ทุกวันนี้ขยับอะไรไม่ได้เลยนะทุกอย่างนี่แม่ง
แค่ขี้มูกก็ไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะหาว่ามึงอะเป็นพวกสกปรกซกมกกักขระไม่มีสมบัติผู้ดี
กระดุมมึงไม่ได้ติดอ่ะ
ทำอย่างนี้แน่ใจแล้วว่ามันจะได้ผลคุณเลิศ
ถ้ามันรวมตัวกันและแข็งข้อ เราก็ต้องยุให้มันแตกแยก วิธีการเนี้ยดีที่สุดแล้วครับ
ได้เธอที่ไรก็อายอายไปไม่ถูกแล้ว ต้องทำยังไง